สบายดีนพี่น้อง fc ทางฝั่งลาวทุกคนที่อยู่ในประเทศและก็อยู่ในนอกประเทศเนาะแลวก็สบายดี fc พี่น้องฝั่งไทเบอร์สุคูสุคนเดอมืวอนี้ขอจิมาตอบคอมเมนต์น,น,ะ,คมมนะคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์นี่เป็นของซุนตาเนาะอ่าเราก็เป็นผู้ใหญ่อะไรอยู่ในลาวผู้หนึ่งความใหญ่ของเราคิดว่า,า,าเราสามารถยืนกระทบไล่ร,ระเฮ็ดเวียกกับันผู้นําของประเทศคนได้ แต่ว่าเขาจะพาโปกแกมาเบิ่งความหู้ความสามารถและมารยาทของเราเนาะเออเราคอมเมนต์เขาว่าขอให้ตระก,กูลมึงที่อยู่ลาวได้รับผลอที่มึงจมและกับพลด้วยเธอมานาะซาทุมนามนะคือเรื่องนี้หันมันเป็นเรื่องเราคอมเมนต์มาจากเรื่องอที่ว่าขายมันสมประหลังมาต้องเสียภาษีเจ็ดอ่าสิบเปอร์เซ็นต์หันเนาะเรื่องของเรื่องหันเพราะอยากถามแต่ว่าอันผู้นําประเทศนะ กนเจ้าสิเอาผู้ใดผู้หนึ่งที่มาเฮ็ดเวียกกับเจ้าเจ้าก็คัดเลือกอยู่บ่เจ้าก็บเบิ่งคนอยู่บอกว่ามีมารญ,ญาตบอกเขามีมารญาตบอกามหูเขหลายบอกแต่ค่อยเบิ่องอันปู้นซื่อสู้ตาเนี่นะมารญ,ญาตเขาเราหันบ่มีามหูเราบม่มีพวกคนคนหนึ่งเนะี่ยถ้าคนมีความหูนะ่ะการจีตจะตอบโต้ผู้ใดผู้หนึ่งนะ่ะมันมีลายวิธีมันมีลายเหตุผลมันมีลายคำเมเบาถ้าเขาสลาดพอ ถ้าคนโมมีการศึกษาแล้วคมหู้น้อยฮะเขาจะาว่าได้ประมาณนี้แหละลาพระลามจวบไปหาคนอื่นบมมีหอดมาละยาติคนเจ้าจีเอาผู้ใดผู้หนึง่งเขามาเฮ็ดเบียกในอ่ากับเจ้าในหน้าที่การงานที่หย่โตในเป็นหน้าเป็นตาอันให้กับประเทศนะแต่ตรงเลือกบมแม่เอาคนที่อันตาสีตาสาจักใส่มากับโมหู้เอามาเฮ็ดเบียกกับเจ้าฮนะะเพเฮ็ดให้ประเทศอื่นเลยว่า ทั่วโลกเขาเบื้องหันเป็นซีหรอบอประเทศจึงบ่พัฒนาควรเอาคนที่มันมีความรู้ความสามารถอยากให้ประเทศพัฒนาอย่าเอามาร้ายอยันพวกที่ว่าอันปึ๊กหันพวกอันมวมีมารยาทกําลังคาดการศึกษาหรือว่าคาดการอบรุมหันพอออกมาแล้วก็เป็นซี่รอบอบอสแม่นต่ผูดเดี่ยวนี่ไรมาคอมเมนต์คุยในแบบในลักษณะแบบนี้นะ่ะ ในลักษณะเึิงดูทูกแล้วก็เึ่งอันซาบอันเซิงดูทูกคนอื่นเซิงดูทูกแล้วก็เซิงราบแซงนี่นนะมันโมเมนตแต่ผู้เดียวนี่แล้วทุกคนก็เป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมทุกคนก็มีหน้ามีตาในประเทศเราเฮดเวียกหน้าที่กันนั้นง่ายโตกันทั้งนั้นเอาผู้ใดเจา้าจีเอาภัยผู้ใดผู้หนึ่งเข้ามาเฮดเวียเห็นงานกุณนาอันกั้วสอบคัดใต้ตองเบื้องแน้ามาัญญาศกหอดบปอมารญ,ญาทงมามโป ความหู้เขาหอดโบการศึกษาหันดีโบถ้าเอาคนมีความหู้เข้ามาเป็นสิระบอโบไปไซจะให้อ้อายคนทั่วโลกได้เดี๋ยวก็ไปตู้หาว่ายาใกล้าพาคแก้วมรกตเอ้ยอันเดี๋ยวก็ไปตู้หาว่ายาใกล้แผ่นดินอันพังอีสานเอ้ยหันปานพวกผีบ้า แล้วเพื่อนในคอมเมนต์นี้ได้เมื่อน,นึงต้องมีคิดฮอดและอยากกลับบ้านเผื่อ่งเมื่อนั่นแหละมึงสิรู้สึกว่าการที่เขาเก่้งในช่วงที่โบทันพร้อมเป็นแนวดเผื่อน่ะได้การที่ย่างเล่นต่ํากําเพงมันเป็นแนวดเพื่อน่ะยุบไปโลดยุบไปรลด,อ,ลดอันประเทศลาวเดี๋ยวมันก็มดยุบพวกมึงแล้วยุบไปโลดจะงยที่เป็นยุบจีนแทนยุบไปโลดถามว่ากูจะไปยุบอก่กูไม่ไปดอก กินหอดอยากลับบ้านมันอ่ะมู้ดีแท้อันความปึกค่ะอันพวกคาดการศึกษาอันนี้แหละพวกคาดการศึกษาพวกภูมีความหู้พวกที่วาบ่าได้คำเดียวคือส้มเซยเ็นแมบ แล,และการที่ย่างเล่นต่ากำําแพงมันเป็นเท่าวใดเจ้าหัดเนียงเบิ้งแบนไหมไพจีเล่นต่ากำําแพงก้นกันระวางค้อยกับเจ้าหันไพจีเล่นต่ากำําแพงก้นกันหาเจ้าอย่างเงื่องน่ะโเม่นที่เจ้าได้จีเล่นต่ากำําแพงนั่นลูกลานจะเอีกจีเล่นต่ำกำากําแพงหันตัวู้ความสามารถหรือว่าการศึกษานี่มันน้อยอีดีอันผู้ใหญ่ยอยู่ในลาวหันอันนี้บางคนว่าได้รวมบ,บางคน ค่อยเห็นหลายคนมาคอมเมนต์กัในลักษณะนี่นะบางคนก็เป็นฮอดเจ้าเมืองบางคนก็เป็นฮอดเจ้าแขงบางคนก็เป็นทหารผู้ยศหญ่บางคนก็เป็นตำรวจยศหญ่บางคนก็เป,นดดนนกเป็นภาษียศห,หญเเ่เอามาให้ยังอันพวกที่บเป็นตาเตียกเอามาให้ยังอันพวกที่ว่าบบมีการศึกษาบบมีความหู้บมีมารายาทบบหูวิธีโต๊บโต้คนอื่นว่ามันต้องเฮ็โต๊บโต้วิธีแนวใดว่าเออในเมื่อมันพูดแบบนี้ลงว่ามันต้อง อาหาเหตุผลนะเดี๋มาตอบโต้กับมันเพื่อจะได้ให้คนอื่นเข้าใจว่าเออมันไม่ได้เป็นคือมันเว้าคนเฮานะท่านอยู่ในสังคมที่มีหน้ามีตาหรือว่าอยู่ในสังคมที่คนอื่นหู้จักหรือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศนี่นะควรมีมารยาทควรมีอะไรเนี่ยมารยาทหนึ่งส่งมาคือคำตอบโต้คนเหตุผลนะเหตุผลนะมีบ่ เคยได้เรียนบ่เคยได้เข้าวงเรียนบ่เคยเรียนหนังสือบ่แล้วเงียนจบปอซี่ปอห้าสมัยนั่นมันกระเทียบกับเด็กน,น้อยปออันอนุบาลเดี๋ยวนี้แหละเพราะตอนนั้นก็เอาแก้อันได้เขียนออกเอาคนมาบริหารประเทศนะ่ะอันเจี่ยวภัยมาบริหารประเทศหรือว่ามาซ้อยประเทศนะ่ะควรเอาละเม่อันความคนที่มีความ,วาม,วามหูความสามารถคนที่เขาเออ ไปรุ่นขึ้นไหมสมัยไหมเนี่ยนะคนกลางคนเนี่ยนะค่อยเกิเห็นหลายคนหรือว่าเขามีความหู้ความสามารถเป็นอย่างคือบออกมาเป็นอย่างคือต้องเอาพวกกันตาสีตาสานี่มาประเทศมันจะเดินหน้าไปได้ก็เพราะคนที่มันมีหน้ามีตาให้กับประเทศมันมีความหูความสามารถมีความมีมารยญ,ญาตในการตบตู้คนคือกันว่าผมมีมารยญ,ญาตตบตู้คนอื่นนี่ พอเขาไล่บี้คืนแก้งตายทูไทยไปเบิดสี่ข้างสี่เือนเือนนั้นแทบจะทะลอกอันกวัวโม่ความสามารถเนทะือนหน้าน่ะก้อนทีคอมเมนต์ไผ่รือว่าว่าไอ้ไผ่นะว่าแต่สปอตโตมันว่าแต่สปอตโตมันเดีย๋วยวู้ไปล่าปานหาคนอื่นคนอื่นเขาบม่ได้หูเรื่องคนอื่นเขาบม่ได้มาอยู่น้ำพ่อยฉะนั้นล้วก้อนที่คอมเมนต์ไผ่ก้อนจีว่าไอ้ไผ่นะ คอมเมนต์เฉพาะโตแง่แง่ให้ออเป็นผู้หง่ลนะน่ะโมแม่นเด็กน้อยอย่าเห็นนิสัยคือเด็กน้อยพวกคนที่เป็นนิสัยคือเด็กน้อยเขาเอ้วนาคนบบทันใ่ญ่หรือว่าขอเขาอ้นมาคนใ่ญ่แต่โตสมองบ่ได้ใ่ญ่น้ำความคิดนั้นเป็นง่อยพวกทึ่จุ่งหูด่างนี่ตั้งปึกอกตั้งมึกอีดีงหญ่ตอบตัวอ่นให้คือผู้ใหญ่ ยาเฮดหลายนิสัยคือเด็กน้อย่ะเฮ็ดนิสัยเด็กน้อยมาสันเฮ็ดเด็กใส่เด็ก,น,น,น,ดกน้อยมาตอบอันเด็กน้อยคือค่อยนี่ค้อยแห้งจิว่าว่าอันคนปัญญาอ่อนทั้งทั้ง,ง,งที่เจ้าหญ่ทะลุวิติภาวะแล้วกดเกินทะลุวิติภาวะจนที่จะลุกทะลุไปนอกโลกแล้วหัดมีเหตุผลในการตบโต้คนหัดมีมารยาทหัดแยกไข้ออกว่าะไข่เป็นคนเบา้า ซุ้ไปล่ามป่าหาคนอื่นการศึกษาโบดโการศึกษาโบโพอมาละศูนย์กู